รอบ2หรือว่ารอบน็อกเอาท์แล้วนะฮะ คู่นี้ จะเป็นการพบกันระหว่าง ทีม นายกก้านนะครับทีมนายกก้านในฝั่งผู้บรรยาย สวัสดีน้องเจน น้องเจนสุดสวยค่ะที่ไหนคะ เป็นตะกร้อโอเพ่นงานประจำปีของวัดบึงบัว อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรก็คือแถวๆสี่แยกบงสูงเนี่ยน้องเจน
พอจากไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ไกลจากบ้านเรา คุณณภัทรผู้ทิพย์
คู่ต่อไปครับเป็นคู่ที่ 2ในรอบ16ทีมสุดท้ายปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
พัฒนายุ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยังไงเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะนานๆมีแมตช์โอเพ่นแบบนี้ครับมันๆแน่นอน รอบลึกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับบอกได้คำเดียวครับเดือด
เสียตุ้มหรือดาบเปีย ใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละครับเกม
เสียตุ้มฟาดลูกดีติดเน็ต
ในรอบ 16 คู่ที่ 2 ของสนามหนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีม นายกก้านในฝั่งผู้บรรยายฮะตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นจ่าชัยจากพิษณุโลก
นายกการเสิร์ฟ
ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าเบล ตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าเอด พบกับทีม
โอ้โห
ไกรสรราชสีบี
ในฝั่งของนายกการบอกอยากจะเสิร์ฟอย่างนี้15 แต้มรวด
หน้าขวาทำหมายเลข 5ก็เป็นเจ้าปัญญาสะอาดนะครับ
ในส่วนของไกรสรราชสีบีบอก
หน้าซ้ายชงก็เป็นเจ้ายุทธ
ผมก็เช่นเดียวกันอยากจะพลิกแบบนี้เช่นเดียวกัน
ตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าเม่นนะครับ
ดูครับว่าใครจะทำได้มากกว่ากัน
น้องเจน
เปิดขึ้นได้ชมบอกสิครับ
<laughs> คุณณภัทร ครับสวัสดีครับน้องเจนบอกว่าชมดีเกินไปเขิน
โอ้แล้ว
โอ
ส้ภาพอากาศ
ยก็มันเป็นเรื่องจริงไม่ต้องไปเขินหรอก <laughs> คุณวุฒิชัยครับสวัสดีครับ
ความร้อนก็ร้อนแล้ว แดงเดือดอีก
อ่ะ คุณชายใช่ไหมครับ
หนึ่งเท่านะครับ
คุณชายหรือคุณช่วยฮะสุเมธมินบุรีชัดเจนขอบคุณครับ
มีโอกาสเบียดกันละคู่นี้หยอด
ตัดหยอดหน้าขวาครับปัญญาเปิด
ตรง
แล้วลูกนี้โอ้โห
แล้วก็หมุนสิครับไก่สอนราชสีห์
เตะฉีก ออกหน้าซ้ายเลยนะฮะ
แม่หุ่นการแกตุยนุยแต่ที่ไหนได้นะครับ
สวัสดีน้องแบงค์สุรัตน์
โอ้ไม่ธรรมดา
ปั้นกัดด้วยนะครับ
เรียกว่า คล่องตัวเลย
แต้มอยู่ที่2-1เจ้าเม่นเสิร์ฟลูกนี้
โอ้โห เตะได้แต่ว่าเสิร์ฟเสีย
ไม่ข้าม นะครับเป็นแต้มของนายกก้าน สวัสดีน้องศักดิ์เลอไทยครับ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ด้วยนะครับ
ภาษามวย ก็บอกว่าแลกกันคนละหมัดแล้วครับ
แต้มอยู่ที่2เท่า เจ้าเอดไปที่ช่องขวาเจ้าเม่นยังเปิดได้อยู่ครับดูเจ้ายุทธฮะโอ้โหชงนิ่งๆแบบนี้
เปิด แล้วก็เอาแล้ว
โอ้แต่ว่าจังหวะเตะติดบล็อกจ่าชัยเอาละครับ
เอาแล้ว บล็อกในหลังครับ
เอาละฮะ
เตะได้แรงแต่ว่าติดบล็อก
มาถึงรอบนี้อย่าคิดว่ากลัว จ่าชัยนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเตะระดับต้นๆของ
เอาฝั่งโน้น ดาบเบียก็ใส่
ดาวรุ่งพิษณุโลกเลยนะฮะวันนี้มาเล่นให้
อ๋อไอ้ดาบเบียเอ้ย
บ้านเกิดครับ
เบียร์ในแก้วหมดหรือยังเอ้ย
เล่นให้ทีมนายกก้าน ตัดหยอดหน้าซ้ายไม่ทันแล้วครับเจ้าเบล
<laughs> โอ้โห หยอดได้สวยงามครับ ไกรสร แบ็คเสิร์ฟได้หยอดได้สวยเลย ทั้งสองสนามนะครับมัน นายกก้านว่ายังไงเขาหยอดมาได้แต้ม เราพลิกเน็ต
เจ้าเอ็ดไปช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่สวมหัวแบบนี้เอ้ายังเกี่ยวได้อยู่ล้นมาโอ้จังหวะที่
เปิด ตรง ยังเปลี่ยนจังหวะเอายังอยู่ พลิกข้ามมา โอ้โหเกี่ยวนิดครึ่งครับ
เกี่ยวล้นมาแล้วเป็นแต้มนี่นะครับ
โอ้โห บอกเสียดายเลยนะ
เอาละฮะจังหวะชิงไหวชิงพลิกชิงพริบครับจังหวะใครจังหวะมัน
จังหวะนะครับ
พี่ล่าบอกว่าเจ้าปัญญาหยุดเล่นไปนานยังเตะดีอยู่ครับ
คู่ที่สองได้หลายแต้ม
ใช่ครับพี่ล่า
ส่วนสนามบีคู่ที่หนึ่งยังไม่จบเพราะว่า 3 เซต
ครับอาจารย์ก้าวสวัสดีครับว่าที่รัฐมนตรี ผู้จัดการ เสารัต มิงกะลาบาเสารัต
คู่
สวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับเสารัตที่เข้ามารับชม
ไก่สอนราชสีห์
ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆน้องทางบ้านด้วยนะฮะน้องกล้องสวัสดีครับสรัญยูพุ่มพวง
บีเสิร์ฟ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
แต้มตัวนี้อยู่ที่4-3ไก่สอนราชสีห์ขึ้นนำนะครับมาดูฮะเจ้าเม่น
4-3
ตัดยอดลูกนี้
ลูกนี้หยอด โอ้ยขาดน้ำหนักไปนิดเดียวประมาณ3
น้ำหนักเบาไปนิดนึงครับ ไม่ข้าม
ขีด ถ้านับเซนก็ประมาณ5 เซน นิดเดียวครับเกือบพลิก นายกการบอกคุณขาด
แต้มอยู่ที่4เท่า สวัสดีเสียไก่รัตนชัยฟาร์ม
เอาลูกนี้เปิดเสิร์ฟดีเปิดได้แล้วก็เตะไม่พลาดครับพลาดดีครับ
ปัญญาสะอาดกดเต็มข้อเลยครับลูกนี้ โอ้โหแม้ว่าจะดูตุยนุยไปนิดนึงแต่ยังคงความเก่านะครับ
ดูแล้วหมายเลข5 ของไกรสรราชสีห์เนี่ย
สำหรับ เจ้าปัญญาสะอาด
ดูแล้วแรงจะไม่ตกเพราะว่าแกตุนไว้สมบูรณ์แบบ
พี่สมพรสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่5-4
เอาแล้วครับเห็นแล้ว
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟหายเลยครับเจ้าเม่น
เห็นจุดช่องมอง ฝั่งโน้นแล้วว่ายังไงนายกก้าน
มีทีมชาติมาด้วยปะครับ
เอาแล้วฝั่งโน้นีว่ายังไง
ม แต่อดีตฮะพี่สมพรอดีต
ดาบเบียดูแล้วดาบเบียแก้วกระดกหกหรือเปล่ามาเอารอดีเข้ามาแล้วดาบเบีย
ทีมชาติก็จะม เจ้าปายสุริยนต์
เอาแล้วพลิกล็อกถล่มท็ลายเกียร์ตุ้มรถเกี่ยวตุ้มเว้ย
แล้วก เจ้า อัศรินวงโยธา
ไปเลี้ยงดูแลนักคุณอาจารย์ก็มาเกินไปหรือเปล่าตุ้ม โอ้ แต้มน่าจะสูสีนะครับ โอ้โห
สวัสดีน้องต้าเขียงหมูครับสวัสดีครับ
ภาษาแบบเขาเรียกว่าปลุกหมีขึ้นมาฆ่า
วุ่นวายฟิล์มเข้ารอบไหมครับแอดกิติศักดิ์สวัสดีครับวุ่นวายฟิล์มยังในรอบนี้ยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้โห ในการดาบฟ้าเข้ามากับดาบเบียร์
วุ่นวายฟิล์มยังอยู่ฮะ แต่ว่าเดี๋ยว
เข้าไปรอบ8ทีม
นะครับดูโปรแกรมก่อนวุ่นวายฟิล์มจะเตะสนามนี้ครับคู่ที่ 4คู่สุดท้ายในรอบนี้ครับสนามนี้คู่สุดท้ายเป็นวุ่นวายฟิล์ม
มาอีกแล้วครับ นายกเรา โทรตามตลอดว่าถึงหรือยัง ผมว่าจะบอกว่าทีมท่านแพ้ไปแล้ว
แต้มตอนนี้ตามอยู่ 5-7 ครับช่องขวายังเปิดได้อยู่จะยุดชงสวมหัวให้เจ้าปัญญาเนี่ยแหละครับ
ในสาย B นะครับ คู่ที่กำลังจะลงสนามนี่ได้แก่ลูกทุ่งรวมมิตร X รอง A โดยการนำของท่านรองอนนท์ช้างทองนะครับ และเจอกับผู้ใหญ่โย
แล้วครับ
นะครับโดยการนำของท่านผู้ใหญ่
โอ้โห ลูกนี้กรรมการบอกว่าลงนะครับเป็นแต้มของ
โยของเรานะครับ
ไกรสรราชสีห์
ผู้ใหญ่ชัยวัฒน์แสงทวี
ครับลุงพจน์สวัสดีครับ
นะครับ ลูกหลานจากตำบลบึงบัวเรานะครับไป
เลิกประมาณกี่ทุ่มครับที่วัดอะไร วัดบึงบัว
ได้ดิบได้ดีในเขต
น้องก้องวัดบึงบัวอำเภอวชิระ
ประชาสุขสันต์ลานกระบือ
ตรง แยกปกสูงแล้ว
นะครับนำทีมมาช่วย
เส้นที่จะแยกมาทางกำแพงประมาณสัก
แล้วก็เข้ารอบ16 ทีมเข้ามา
7-8 โล
ก็มาเจอกับลูกทุ่งรวมมิตร
วัดบึงบัวอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตร
X รอง A
ลุงพจน์ถามว่าเงินรางวัลเท่าไหร่ที่10,000 บาทครับ
ภาษาชาวบ้านรู้จักกัน่ก็คืออยู่หมู่เดียวกันแหละครับ
พี สุ วนามสุชาติรับชมที่อำเภอจุนพะเยาชัดทั้งภาพและเสียงขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
รอง A กับผู้ใหญ่โยแต่ก็ แยกสำนัก ไปทำหน้าที่นะครับ
จิรายุทองศรีครับสวัสดีทุกท่านเลย
ดูสายเอต่อครับ จะเป็นนายกก้านหรือว่าไกรสรราชสีบี อยู่ในเซตแรกนะครับ
แต้มตอนนี้ไกรสรขึ้นนำอยู่ที่9-6
ไกรสร
เจ้าเม่นเสิร์ฟมาเจ้าเอ็ดเปิดล้นเอาแล้วครับเจ้ายุทธจับชงให้ปัญญาสะอาดลูกนี้เรียบร้อยสิครับ
9 เอาเปิดได้แต่ว่า ออกไปข้ามฝั่ง ไป หน้าของไกรสรขอให้ยศขอให้โด่งนะครับ
เอาละกดเต็มข้อครับลูกนี้
ใส่เต็มข้อรอเต็มแข้ง
โอ้โหแม้ว่าจะทวมๆไปนิดนึงแต่ความเก่ายังอยู่นะครับเจ้าปัญญาสะอาดตำแหน่งหน้าขวาทำของไกรสรราชสีห์
ว่ายังไงนายกการทีมงาน
ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนั่นแหละฮะ เพราะว่าตอนนี้นักกีฬาชุดสีแดงเหมือนกันเลยนะครับ
คุณมาต้องผม คุณมาผมไป
แต้มอยู่ที่6-10ครับ ทีมนายกก้าน ช่องขวาลูกนี้ออกข้างไปเยอะครับ
ลูกนี้ เปิดออก ถ้าภาษาการมองก็เรียกว่าต่ำไปนิดนึง
พี่ล่าบอกว่าเจ้าปัญญามาก่อนคู่บารมีเจ้าโกเจ้าแปะใช่ครับแต่ก่อนก็จะเป็นเจ้าโกเล่นแบ็คแล้วก็จะแปะชงปัญญาทำ วันนี้เจ้าโกกับเจ้าแปะอยู่อีกทีมหนึ่งครับพี่ล่าแล้วก็ตำแหน่งตัวทำเป็น
โอ้โหลูกนี้ก็จะเอา
เจ้าปลายสุริยนต์คุณพิมล
พลิกเน็ตข้ามแต่ว่าไม่พลิกครับติดตาข่าย
คุณสมบูรณ์วันประดิษฐ์สวัสดีครับเสียแอลเมืองเลยสวัสดีครับเสียงซ่าๆเหรออุ้ย
ขอบ เน็ต ไม่ข้ามครับ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากน้องแบงค์โอ้ขอบคุณมากครับที่
ยกการ จะได้เสิร์ฟ7-11เปิดแล้วก็แปะข้ามมา เปิดหวานชง ตู้แล้วมันกลมกล่อม เปิด
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ
ชง กระดกแก้ว
เสียงไม่ เหมือนช็อตเนาะ
ครบเซตครับอร่อย
ไม่ช็อตเหรอเดี๋ยวนะ อุ้ยโทษครับ
ทีมเปิดได้ชงได้แล้ว
แป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวไมค์หรือว่า
ก็จอดตีจังรับจับแล้วก็ต้องอย่างดีครับเรียกว่าโป้งปิดบัญชีถ้าเป็นนักมวยเมื่อก่อนก็ต้องเป็นเขาทราย
เดี๋ยวนะ
เรียกว่าทรายทะลวง โอ้โหเรียกว่าใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งครับหมายเลข5ของไกรสรราชสีห์ ยกการเสิร์ฟ
น่าจะเบา
ลูกนี้
นิดนึง
กัดจะหยอดครับแต่ว่าไม่ถึง
นะครับ ขอบคุณมากน้องแบงค์ขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์มาแจ้งผลรับชมให้ทราบน่าจะเบามั่งแล้วเนาะ สนาม2ทีมไหนเตะครับ สนาม2ตอนนี้เป็นทีม ลองเอ ชื่อทีม
โอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟมองเริ่มเห็นแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าชื่อทีมอะไร ลูกทุ่งรวมมิตรลูกทุ่งรวมมิตรที่มีเจ้าเอ็ม
มีอะไรเกิดขึ้น มีตะกอน
แล้วก
อะไรไป็อุดรู
อะไรนะ
รถ
เจ้าเทนห้างทองเจอกับทีมผู้ใหญ่โยในสนาม 2 อยู่นะครับ
แล้วน้ำมันมันไม่ไหลลื่นหรือยังไงเสียงติดติดขัดขัดนายกการ
สวัสดีครับ หายแล้วน้องแบงค์ครับโอเคน่าจะเป็นที่
ใช้น้ำมันอะไร เปิดได้ ชงได้สะบัดด้วยหัวแล้วก็
น่าจะเป็นที่สายไมค์หรืออะไรสักอย่างเอาน่าจะเบา
เปิดไปโอ้โห
พอดีสายไมค์มัน
หรือมองเพื่อนว่ามาหน้ามองกลับหลังไปให้เพื่อนจงแต่ว่าจังหวะเสียครับ
สวัสดีเสียสมัย ไทยสวยด้วยนะครับ เอาละฮะขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อยแล้วก็เสิร์ฟปิด
โอ้โหนะครับไม่พลาดครับ
เซต เป็นที่เรียบร้อยครับ
เซตแรกก็เป็นอันว่า
เซตแรกก็เป็นของไกรสรราชสีห์
ไกรสร
ส่วนทีม นายกก้านเพชร เอาแค่สั้นๆนายกก้านนะฮะอยู่ในฝั่งตรงข้ามครับเซตแรกเป็นของไกรสรราชสีห์
มาดูในเซตที่ 2 ครับ
เกมเริ่มแล้วนะฮะ เจ้าเม่นไปที่ช่องซ้ายเจ้าเบลเปิด
ดูว่านายกการจะกลับมาหรือไม่
ล้นมาเอาแล้วครับ เจ้ายุทธชงนิ่งๆให้ปัญญาสะอาด
สองไกสอนราชสีห์
เตะทัดบล็อก
นายกกันยกได้ต้องตีแก้แต่ว่าลูกนี้แหมตีต่ำไปแล้วไม่ทัน
โอ้จะแก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามครับเจ้าเบล โอ้ไม่ใช่ตัวทำนะฮะ
ช้อนไม่ไหว
กำกึ่งกึ่งว่าจะเปิดอีกหนึ่งลูกหรือไม่นะครับแต่ว่า
อะไรนะ นายกส่งทีมบึงบัวคอนกรีบเตรียมตัวลงสนามแล้ว
จันเบิมสวัสดีครับกำลังไปถึงกาฬสินธุ์แล้วเนาะวิถีตะกร้อโอ้สวัสดีครับน้องสวัสดีครับมีทีมไหนที่น่าสนใจบ้างก็จะมีที่น่า
เป็นคู่ที่ 3จบจากคู่นี้
เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ยไปมุมสนามรถแป๊บเดียวพวกเอาน้ำตาตะกแตนให้กินซะนี่
สนใจหลักๆเลยที่ผมเห็นชัวร์ๆนะบอกได้เลยว่ายังไงก็เข้าครับ เพราะว่าชื่อชั้นเกรดดีกี
ลูกนี้ใช้แล้ว แม่ กดทำใต้เน็ตเลยทีเดียวไกรสอนราชสีห์
ก็มีไกรสรราชสีห์ AB นะครับให้จับตาไกรสรราชสีห์ AB แล้วก็บึงบัวคอนกรีต แล้วอีกทีมหนึ่งก็ลงสีตั้งประเสริฐ นะฮะผมฟันธงเลยนะครับ4 ทีมนี้เข้ารอบลึกแน่นอน
ดาเปียเอ้ย ยกมือขึ้นหน่อยเดี๋ยว
แต่จะไป
ไปเดี๋ยวหลานจะไปเดินไป
จังหวะจ้าเอ
นักมวยมันจะไปต่อย
เจอกันเอง
มันจะรู้มันจะไป
ในรอบไหนเท่านั้นเองนะฮะ
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับวันที่12 เมษายนนนท์
เพราะว่าทางฝ่ายจัดใช
สิทธิ์ใคร้ขาถือ
การแข่งขันแบบจับฉลากทุกรอบนะครับจับฉลากทุกรอบ
มีนาขายนามีไร่ขายไร่ครับ
เข้ามาแล้วก็จับใหม่
เมษาที่วัดยางตะไพฉลองศาลาการประเรียน
ก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะว่า
ครับ
จะไปจับเจอใคร
มีมวยนะครับสร้างเด็กใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด
นายกสถิตอีกครั้งนะครับไปให้การสนับสนุนทีมงาน
จัดมวยฉลองศาลานะครับที่วัดยางตะไพ
ตัดย้อนหน้าซ้ายโอ้โหเจ้ายุทธงัดขึ้นมาแล้วชงมาแบบนี้เรียบร้อยครับ
นี้เปิดด้วยหลังเท้าขึ้นแล้ว ใส่
ปัญญาสะอาด
ถึงจะไม่เต็มแต่ก็ดี
เตะล็อกแต้มให้ไกรสรราชสีห์
เรียกว่า
คุณไทยกิ
หน้าทำหน้าขวาตัวทำของไกรสรราชสีห์นี่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
คำโทสวัสดีครับสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่3-1ครับ จงเมนเสิร์ฟไปเจ้าเอ็ดเอาแล้วครับเปิดแล้วชงเอง
เอาแล้วเปิดได้ชงได้แล้วก็เตะได้สิครับ
จ่าไทยยังเตะล็อกแต้มได้ดีครับ
คุณทำได้ผมทำได้นายกก้านบอกขอบคุณนะครับทีมงานนายกก้านเพชรดอลลิไทย
สวัสดีน้องกาย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาส่งทีมเข้ามาช่วยงาน
เอาครับ ในส่วนของทีมผู้ใหญ่โย
แต้มอยู่ที่ 2-3 ทีมนายกก้านครับ
กับลูกทุ่งรวมมิตรเอ็กรองเอนี่ก็โอ้สู้กันมัน
จะเสิร์ฟโดยเจ้าเอ็ด ลูกนี้เสิร์ฟออกข้างไปครับเจ้าเอ็ด
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับนายกการ ไก่สอนราชสีบีจะได้เสิร์ฟ
แต้มอยู่ที่4-2ครับ ตัดหยอดหน้าซ้ายเบาไปนิดนึงครับเจ้าเม่น
โอ้โหลูกนี้จะหยอดครับเห็น นายกการทีมไปยืนด้านหลังแล้วก็จะหยอดนะครับถ้าข้ามนี่ก็คือเสียเส้นนะครับจังหวะ รับไม่ทันแน่
ก็ดีใจนะครับ
เปลี่ยนมาทางทีมนายกการครับ
พื้นที่บ้านเราตำบลบึงบัวนี่ท้องที่ท้องถิ่นทุกอย่างเราทำงานด้วยกัน
จะเสิร์ฟโดยเจ้าเอ็ด
ครับ
เราจะเห็นความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นในพื้นที่เราอย่างต่อเนื่องมากมาย
แต้มอยู่ที่ 3-4
อะไรที่เป็นความสุขของพี่น้องประชาชนคนตำบลบึงบัว
เอาละครับเคาะมาเบาๆอย่างนี้ก็
เราจัดให้
ทัดบล็อกยังอยู่เจ้ายุทธชงอีกทีหนึ่งล้นไม่ล้นล้นไม่ล้น
บอกกระดอนมาไกรสร ดาบสองไปไงรถไปไหม
เอาล้นไป
พยายามจะยกหนีแต่ว่ายังล็อกได้
แล้วเจ้าเบล ชงให้จ่าชัย
นายกกัน
โอ้โหลูก
ตีลูกนี้
โอ้
นี้
ตีบล็อก
แต่จังหวะเตะลูกนี้ออกหลังครับ
ตีข้ามไป
เอาละฮะ
ไม่เต็มเท้านะครับ กดไม่ลงครับลูกนี้
โอ้น่าเสียดายจังหวะที่ ล้นไปแล้วถ้าเปิดชงแล้วล็อกแต้มได้นี่เตะล็อกแต้มได้ก็จะทำให้แต้มขยับเขยื้อนมาที่4 เท่า โอ้โห
ไกรสรจะได้เสิร์ฟ
แต้มอยู่ที่5-3
5 3
เคาะไปเบาๆแบบนี้เรียบร้อยนะละอย่างที่ผมบอกหลายครั้งแล้วครับ
สุดปลายเท้าผู้เล่นของนายกก้าน เป็นแต้มเลยครับ
เสิร์ฟแรงๆรับกันได้หมดนะฮะโอ้โหพอเจอลูกหยอดไปนี่ เสร็จทุกลาย ตายทุกแมตช์ตายทุกเม็ด
ก็ยังไม่ห่างนะครับ 3-6 นายกก้านลูกนี้เอามาอีกแล้ว
เอาละครับ เจ้าเอ็ดเสิร์ฟมาเบาๆแล้วทัดเน็ตหน่อยๆลงทางฝั่งไกรสอนราชสีห์เป็นแต้มครับ
เน็ตแล้ว ต้องหากินทางนี้แหละนะครับกดไม่ลงก็เอามันพลิกเน็ตแล้วครับไม่ผิดกฎกติกา
สวัสดีครับท่านนายกยาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้นะครับลูกพลิกเน็ตกลายเป็นลูกสวยนะเมื่อก่อนวอลเลย์บอลนี่พลิกเน็ตเสิร์ฟใหม่แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเอสอีกแล้ว
ไม่ได้
เจ้าเมนเคาะไปที่หน้าซ้ายครับเจ้าเบลยังเปิดได้อยู่
ลง
เอาถ้าชง
แล้ว
ขึ้น
นิ่งแล้ว
ก็
แล้วโอ้โห
จังหวะนี้โดนปลายเท้าแต่ว่ายังลงอยู่นะครับ
เห็นกำแพงเมืองจีนมันมาแล้วต้องเคาะข้ามกำแพงลงท้ายคอร์ด นี่แก้ไขสถานการณ์
โอ้ต้องขอเวลานอกแล้วฮะ
แล้วก็ส่งสัญญาณขอเวลานอก
ทีมนายกการ
เพราะเวลาในไม่มี
สนามปีก็ กำลังมันแหละครับ ระหว่างผู้ใหญ่โยกับลูกทุ่งรวมมิตรเอ็ก รองเอ
ครับสวัสดีหมดต้นเลยนะครับ
ดูครับว่าใครจะ เข้ารอบ 8ทีมสุดท้าย
ถ้าอย่างไรผมฝาก เอาละครับหมดเวลานอก
ทีมเท่าไหร่นะ
กลับเข้ามาชมเกมกันต่อ
ทีมที่น่าจะเป็น
ระหว่างไกรสรราชสีห์
ที่สอง
ที่สอง
ในฝั่งผู้บรรยายครับ
ที่สองที่สามแล้ว
ส่วนทีมนายกก้าน
ตอนนี้ ทีมที่เสกสรศรีตั้งประเสริฐไป
อยู่ในฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ดาบ
แล้ว ดา
แต้มตอน
เบียร์
เบีย
นี้อยู่ที่ 5-6 ยังตามอยู่1แต้มนะครับ
เอเดไปแล้ว ทีมที่สามยังไม่มี
เจ้าเอดเสิร์ฟมาเอาละครับโอ้โหเปิดนิ่งชงนิ่งแบบนี้เตะทัดบล็อกออกไปครับ
เปิดนิ่งๆยกเนียนๆใส่ ไม่เหลือ ดูหุ่นค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าจังหวะเทคจังหวะทำดี
สมบูรณ์ ผมบอกแล้วดูแล้วไม่หมดครับแกสมบูรณ์ดี
จะบอกว่าหมูบินก็ไม่พลาด
แต้มอยู่ที่7-5เจ้ามินพยายามไปที่หน้าขวาโอ้แต่คราวนี้ไม่ข้ามครับ
นี้ ไม่ข้ามครับ ขาดน้ำหนักไปนิดนึง
ถือว่าแต้มยังหายใจลดต้นคอคู่ขี้สูสี6-7 สนามเอ
แต้มอยู่ที่6-7ครับ ลูกนี้ออกหลังไปครับเจ้าเอด เป็นแต้มของ ไกรสรราชสีห์ แต้มอยู่ที่ 8-6 ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ ยังได้ครับ ดาบ
เจ้าเอ็ดยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าเบลชงสวมหัวให้จ่าชัยเอาละครับสั้นเบาๆเอาแค่แต้ม
จากเมืองลำปางพี่น้องกันลูกนี้สันแบ็ค ไปหลังบล็อก เป็นแต้มของนายกการ
เพราะว่าลูกมันเตะยากนะครับถ้าชงสวมหัวแบบนี้
สูสีนะครับ7-8โอ้โห
โอ้ลูกนี้จะปัญญาครับ
ในรอบ8ทีมเป็นต้นไปนะครับเราจะยุบสนาม
เตะ จัดบล็อกล็อกแต้มให้ไกรสรราชสีห์สวัสดีพี่
เหลือสนาม A สนามเดียวเพื่อรวมความมันไว้ที่นี่
ชัยไทยไอเวนะครับคุณ
ส่วน
พัศวี
แห้วเราไม่เอามาเราจะเอามันไว้อย่างเดียว
น้องแบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาแล้วครับยังเปิดได้อยู่ครับนายกการ
ยกได้ข้ามคอร์แต่ว่ายังตีได้รองดี
จ่าชัยเตะโอ้โดน เกี่ยวแบบนี้เรียบร้อยไหมมีตังทอนเอายังเกี่ยวได้อยู่ครับจ่าชัยชงให้เจ้าเบล
สอน ลูกนี้ลดไป ยังรองได้ นายกการ
โอ้เนี่ยแหละครับจังหวะที่เตะเพราะเจ้าเบลไม่ใช่ตัวทำนะฮะโอ้ตัวทำคือจ่าชัยนะครับ
เสียดายจัง ลูกนี้กดไทยเน็ตเลยทีเดียว
คุณเลขา
จังหวะช้อนตัวแล้วลูกต่ำ
นาจันถมใช่ไหมฮะ เจ้าได้ลงแข่งบออ้ายบอ ค่อยบ่ได้ลงแข่งค่อยเป็นแอดมิน <laughs> สวัสดีน้องอ้นครับ
นายกการจะได้เสิร์ฟ
ครับ FC น้องยุทธเสียแบงค์ว่าอย่างนั้นนะ
ลูกแรกไม่ค่อยดีแต่ว่ายังยกล้นไปหรือเปล่ามาลูกนี้ยกแล้วลูกพุ่งเข้าตาข่าย
พี่อำพลสวัสดีครับ น้องอ้นบอกว่านานบางจากกำลัง สนามเหรอนานนานนานเดี๋ยวนะ
ยากเล่นยาก ไกรสรราชสีห์
ของเจ้านานลงไปแล้วสนาม2คู่แรกไม่รู้ว่า ผลเป็นยังไงเหมือนกันยังไม่ได้สอบถาม
เหลืองแดงปะทะกันฝั่งสนามบี
ช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าเบล
แดงเดือดอยู่ที่นี่
ชงให้จ่าไทยโอ้โหคราวนี้
โอ้โห
เต็ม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 
ติดบล็อกหลังเจ้าปัญญาเต็มๆเลยนะฮะ
อาศัยอย่างหนาหันหลังบล็อก
โอ้โห เต็มเต็ม
สวัสดีครับอาคม
สมัยก่อน
ลายา FC ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยุควิรัตโพม่วงตีหนักๆแผ่นหลัง โอ้มาเลเซียนี่พังกันเป็นแถบ
ถั่วเขียวนึกถึงเลย โอ้โหสายบีก็มันสายเอก็ลุ้น แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครูพงษ์กำลังขับรถส่งนักเรียน
ช่องซ้ายเจ้าเมนเปิดนิ่งเจ้ายุทธชงนิ่ง เรียบร้อยสิครับ
อย่าเร่งนะครูพงษ์ ค่อยๆไป วันนี้ทั้งคืน
สวัสดีน้องชายด้วยนะครับกิตตินันศรีกัญญา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆน้องๆชาวแม่สอดนะฮะเอเสกิจ ช่วงนี้สงสัยทำงานอยู่ไหมไม่เข้ามาดู หรือดูอยู่ ตอนนี้แต้มตามอยู่8-13ครับ ทีมนายกก้าน โอ้พยายามจะมาช่องซ้ายแต่ว่าไม่ข้ามครับ เจ้าเอดในตำแหน่งแบ็คของทีมนายกก้านนะฮะ เด็กชายปิยวัฒน์สวัสดีครับ เอาละครับอีกแต้มเดียวฮะ โอ้ลูกนี้เจ้าเอดเปิดซ้ายชงขวาลึกนิดนึงโอ้แต่จังหวะยืนเตะลูกนี้สวยงาม
เปิดลูกแรกพอได้แต่ลูกนี้เอา กลายเป็นลูกแก้ไข
โอ้โหเอาละครับไม่รู้ว่า
วอลเล่เกี่ยวเบียดทางลงไปได้แก้ไขสถานการณ์
เตะกะทิ้งทวนเลยไหม จ่าชัย <laughs> ยืนเตะเอาเลยนะครับไม่โดนแล้วฮะ
นายกการ
แล้วลงด้วยนะครับ
ยังไม่ไป ยังไม่อยากกลับ
ผู้ใหญ่โยก็ยังอยู่คิดว่าไปแล้วผู้ใหญ่โยเอ้ยว่ายังไง
ค่ายพ่อขุนชัดเจนขอบคุณครับ นะฮะเจ้าเม่น
เอาแล้ว
ลูกนี้ปัญญาเตะล็อกแต้มเรียบร้อยครับ
เอาโอ้ ย พี่มหา
ผลการแข่งขัน
แต่ที่แน่ๆในเต็นท์ข้างต้นไม้เนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันความเห็นไม่ตรงกันแล้ว ว่ายังไงเสียเลิศ
ก็เป็นทีมไกรสร
อรชรใกล้เอ้าแล้วก็จบ
ราชสีห์
เกมสุดท้ายเกมที่สอง
ก็เอาชนะทีมนายกก้านไป ด้วยสกอร์ 2-0 เซต
ระหว่าง